ครับผมได้รับ
Stand up Vanguard
การ
Gravidia Deren
เอ่อใครนะไทยคอนเน็กคอสเลส
ใครนะ
อ่าลืมชื่อละ
โอเค ผมเริ่มก่อนครับเข้าเทิร์นจั่ว
ไม่เล่นนานเลยเรื่องนี้
อืม ก็ ทิ้งครับผม เป็นอุกกาบาตใหม่
ครับผม
แล้วก็ ride ครับผม skill ของเกมหนึ่งครับ เมื่อลงสนามเปิดเจ็ดครับ หาอุกกาบาต กี่ใบก็ได้ครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ได้มาหนึ่งบาทถ้วน
อืมคุ้มมาก
<laughs> ได้มาหนึ่งบาทถ้วนนะ
number one
โอ้โห อ่ะกลับกองเลย ก็ขอทำการ แปะออเดอร์อุกกาบาตจากมือครับผม
อ้าวมีอยู่แล้วด้วย
เดี๋ยวขอเอาไว้ตรงนี้เนาะ เพราะว่ากล้องจะได้เห็น โอเค เมื่อแปะครับผมสามารถ soul charge หนึ่งได้
ว้าว
ตัดกองสวยจังเลยอ่ะ
อะไร ว้าว
ว้าว โอ้ว้าว
แวนแวนการ์ดเนี่ยสนุกดีนะ
โอ้ว้าว เอาโชว์เลย ผ่านเธอเลยลาก่อน
บวกพลังถือว่าบวกพลัง
อ่าลาก่อนเบโดเบส
อ่าเริ่ม turn ครับจั่วเลย เด็กผมเด็กโยโร อันนี้โยโรแข่งกันนะใครเร็วกว่าชนะ
โยโรแข่งกัน จริง
เริ่มหลังจั่วครับ
มา
โจมตี vanguard เลย
no guard ครับ
เช็คครับไม่มี trigger
เช็คครับ ไม่มี trigger เช่นกัน
ผ่าน turn เลย
จั่วการ์ดอืม จากนั้น ทิ้ง heal trigger ครับ
ครับผม
Ride the Vanguard กาวิเดีย บารินเจอร์ จากนั้น แปะอุกกาบาตจากมือครับ เอ้ย ไม่ใช่ run tag คนนี้ก่อนนะ
อ่า
เมื่อลงสนามครับผม soul blast สามใบ จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นได้รับ power บวกห้าพัน อืม แล้วก็แปะอุกกาบาตจากมือครับผม นี่เลย เฮ้ย คอลงมา คอลงมา
แห่เลย
แล้วก็คอลงมา
คุณแห่เลย
แห่เลยหนึ่งหมื่นห้าพันโจมตีที่ vanguard
ปล่อยเลยครับ
drive check ไม่มี trigger
อ้าว heal trigger
อื
ให้บอลสกอต vanguard
ม
เล่น vanguard เก่งจริง
แล้วอย่างนี้ผมจะตีเข้าได้ยังไงอ่ะเธอเลย
เรียนนั้นก็ไม่เข้า
ไม่เข้าหนึ่งหมื่นกับหมื่นแปด
โอเค อ้าวนี่หมื่นแปด
เอาหนึ่งหมื่นแปดนี่หว่า เอางั้นก็ตีต่อเลย
ว้าว โอเคงั้นก็ปล่อยเลย เราก็อุตส่าห์บอกเขาซะใจดีจัง
สวะ ผ่านเธอเลย
เขาอุตส่าห์จบ turn ไปแล้ว
เพราะว่าคนเก่งเล่น Vanguard ก็อย่างนี้แหละ
ครับเริ่ม turn จั่วเลย
อืม
เราเอาไงดี
เอาไงดี
ชีวิตต้องไปต่อไปทิ้งเลย
ยังไงชีวิตต้องไปต่อ
ride
เข้ามา
skill เกียร์หนึ่งครับ
อือฮึ
counter blast จั่วการ์ดหนึ่งใบเมื่อโดนได้ทับโดยเพนตากีน
อืม
ผมไม่มีแห่
อุ้ย
แต่ผมกลัวโดนแห่เพราะฉะนั้นผมจะตีข้าง
<laughs> ตีข้างด้วย
หนึ่งหมื่นครับผม
ผมป้องกันเลย โอเวอร์เข้า
อ้าวเช็คครับไม่มี trigger
ไม่มี อ้าว
โอเคผ่านได้เลย
อย่างนี้ก็โดนละ เข้าเธอครับ
ไม่เป็นไร
Stand draw
ถ้าผมไม่ตายผมสวนคืนแน่นอนเด็กผมโยโร่
มาล่ะ อ๋อ ทิ้งเป็น นี่ อุกกาบาต แล้วก็
อืม
ride เลย กาวิเดีย เนลทิกเกอร์ skill ทำงาน เมื่อลงสนามครับ แปะอุกกาบาตจากกองสองใบ
อย่างไร
เอาไปนี้ครับ
แปะไปนี้ได้ด้วย
ใช่ครับ
มันบอกแปะ
มันถือว่าเป็นอุกกาบาตเหมือนกันครับ ชื่อเป็นอุกกาบาต อืม
นึกว่าแปะแค่เก็บหนึ่ง
ไปเลย แล้วก็ไปใบหนึ่ง skill อุกกาบาตกินหนึ่งครับ เมื่อเข้าสู่ order zone สามารถ soul charge ได้ soul charge เลย ก็อ่าชาร์จอุกกาบาต
ก็ถ้าลงด้วย skill van
แล้วก็ ถ้าลงด้วย skill van จั่วการ์ดหนึ่งใบได้ สวยงาม
เก่ง
เก่ง โอเค
โอเค
เนียติงเกอร์โจมตีครับ skill ทำงาน counter blast หนึ่งใบ ส่งอุกกาบาตกี่ใบก็ได้ครับผม ลงสุสาน ผมขอหนึ่งใบ อ่า แล้วก็ การ์ดใบนี้เมื่อจะถูกส่งลงสุสานจะนับเป็นสองใบครับผม แล้วเอาไปบายแทน ส่งอีกใบหนึ่งเป็นห้าใบครับผม สองใบนี้บายครับผม เบิ่ม skill ของเนลทิงเกอร์เมื่อส่งห้าใบครับ จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บวกหนึ่ง critical แล้วก็ทำผลของ trigger สองครั้งครับผม เป็น สองหมื่นแปดพัน twin drive
แรงจังเลย
เบิร์น trigger ด้วย
แรงมาก
แบบแรงๆเลย
แรงจริงๆ
เอาแรงๆเฮ้ยไปการเลยอ่ะ
ผม perfect guard เป็น perfect guard
โอเค twin drive ครับ
มาเลย
first check
ลางไม่ดีอีกแล้ว
ขอขี้หน่อย โอ้โหลาง
ลางไม่ดีอีกแล้ว
ลางดีมากพี่
ไม่ดีอีกแล้วอ่ะ
รางไม่ดีอีกแล้ว
ยังไงดีเนี่ยโอ้โห
หมัน
เมื่อกี้เช็คเป็นอะไรนะครับ
งั้นก็ เป็นเอ่อ double เกียร์สองเลยครับ
โอเค
อ่ะหนึ่งหมื่นโจมตี vanguard ครับผม
ปล่อยเลย ไม่มี trigger ครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันโจมตี vanguard
ปล่อยเหมือนกันครับ critical ไม่มาให้เร็วกว่านี้ล่ะ
ผ่านเธอเลย
โอเค เริ่ม turn จัวเลย
อืม
ว้าว
ว้าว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 
ผม เล่นให้เหมือน turn สุดท้าย
อืม
ทิ้งครับ ride เป็น Exoft skill ของเพนตากีมครับ ดู top สาม
โอเค
ว้าว สักครู่ เช็คมือ ช่างเจ๋งเลย
เจ๋งแค่ไหนกันเชียว
สุดๆอะเรียงเลย
จัดมา ผมอยากเห็น
คอลาโกเรล
ลากูเร็วอย่างนั้นเหรอ
ลาโกเรลอย่างนั้นแหละ
ไอ้หนุ่มมาไง
สุดๆ ผมบอกเลย เอ๊ะ
อ่ะ
ผมเรียงสามใหม่ได้ไหมเมื่อกี้
อ่ะอ่ะได้ได้ได้อ่ะให้ให้เช็คให้เช็คให้เช็คอ่า
โอเคเมื่อกี้ drop อย่างนี้ มันต้องเป็นอย่างนี้อ่า
อ่า โอเค
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
ยังไง
ถูกต้อง ถูกต้อง เมื่อกี้ถูกต้องอ่ะคอ
อ่ะฮะอุ้ย
คออีก
อุ้ย
คออีก
อุ้ย
ตัวนี้คอไม่กด text
อุ้ย
รอโรดีไทเทอร์หน้าละ
โอ้ย อะไรเนี่ย
ผมไม่สนเลย ผมโยโร
โอ้โหยังไง
counter blast สองครับ rest สี่ลาโกเรลบวกห้าพัน
ไม่ทิ้งมือ
twin ได้ได้
ทวินได้อย่างนั้นเหรอ
ตรงนี้เป็นหนึ่งหมื่นแปดพันโจมตีใส่ vanguard ครับ
โอ้ย มันรุนแรงมากครับแต่ผมหนึ่ง damage แต่ว่าผมคาดการไว้ว่ามี critical trigger อย่างแน่นอน
ไม่คิดว่ามี over เลยเหรอครับ
แต่ผมผมปล่อย
อ้าว มันกลัวๆนะเมื่อกี้
มาเลย
เช็คครับ front trigger
เฮ้ย ติด front
บวก
ก็ใช้ได้
หมื่นแล้วก็บวกหมื่นเดี๋ยวตัวนี้ห้าพันหายอยู่ละบวกเป็นหมื่นเลย
อ่าฮะโอเคแล้วก็
second check ครับ
เอ๊ะไอ้ไอ้
อ๋อ skill ซอฟลืมไปเลย
อ่า
บวกหนึ่งหมื่นให้ตัว ผมบวกให้ลาโกเรลอีกหนึ่งหมื่นไม่ได้นานนะเทคนี้ไม่ได้นาน
โอเค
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 ก็ ไม่ไม่ต้องทิ้งมือ
damage check ครับ heal trigger เพิ่มพลังให้ vanguard
ไม่ฮิวไม่ได้ ผมปิดไปแล้ว
อืมไม่เป็นไร
ยังไงต่อ อ๋อลืม run ตัวนี้ไม่เป็นไร ผมไม่เป็นไรเลย ผมไม่ run ตัวนู้นด้วย สองหมื่นสามครับโจมตีใส่
เราจะ
vanguard
เฮ้ยเขาไม่ run ตัวนู้นด้วย ไม่ป้องกันครับ
ไม่ป้องกันนะครับ
ครับผม
ทวิตได้ครับ เช็ค Critical Trigger ครับ
อืม
บวกหนึ่งคีให้กับ vanguard
อ๋อโอเคคิดละ
บวกหนึ่งหมื่นให้ลากูเรลแล้วก็ skill ซอฟบวกอีกหนึ่งหมื่น
โอเค
skill ของใบนี้ ถอด soul สองครับ
อืม
หงาย damage หนึ่งใบ
ว้าว
อ่า
ไม่จบ
เด็กวันนี้จบการต่อสู้เนาะโอเค
อือฮึ เช็คใบหนึ่ง
ผมไม่มี soul อีกใบ โอเค ไม่เป็นไร อีกหนึ่งใบ เป็นลาโกเรลเหมือนกัน
อืมได้เล่นเร็วอีกแล้ว damage check ครับใบที่หนึ่ง front trigger damage check ใบที่สองครับไม่มี trigger ครับผม
โอเค ตรงนี้ผมกดเลยคาราบาลหนึ่งถอด soul
อือหือ
stand ข้างนี้ แล้วก็ retire ตัวเอง
โอ้โห
โอ้ใหญ่มาก เป็นห้าหมื่นสาม ผมจะดัน van สุดเลย ไป
ห้าหมื่นสามเลย
ห้าหมื่นสามโจมตีใส่ vanguard
ผมไม่ป้องกันดีกว่า
โอเค
damage check อือหือไม่กดไม่ตกเลย
โอเคครับผมจบเลย
โอ้โห
เด็กโยโรเจอกันนะ อันนี้ ไม่ต้องคิดอะไร ตี van ไป
เอาเลยครับจั่วการ์ดแล้วก็ persona ride ครับผม
อ่า top deck
โอ้โหขอทำการจั่วหนึ่งจากเธอครับ
ไม่ มาเลย
ทำการแปะอุกกาบาตโดยตรงครับผม
ถ้าผมไม่ตายคุณไม่มี turn หน้าแล้วนะ
อืมอย่าพูดอย่างนั้น
อืม
อืม แปะอุกกาบาตครับสองใบ จัดไปครับพ่อแม่พี่น้อง อ่า
คุณเอาผมมี พี จี เปล่า
แล้วก็ สั่งใช้งาน skill ครับผมของอุกกาบาตเลยเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะทรัพยากรที่ผมจะต้องใช้นะนะ อ่าขอทำการ ใบแรกก่อนนะครับทำการ soul charge เลย ปึ๊บสวย normal แล้วก็จั่วหนึ่งใบ
จั่วด้วย
อ่าแล้วก็ใบที่สองไม่ทำการ soul charge ครับแต่ขอจั่วเลยปึ๊บอืมโอเคขยับคนนี้ลงมาครับ ขอทำการ call ครับตัวใหม่ครับสุดแกร่ง ทำการ soul blast หนึ่งครับเมื่อลงสนามแปะอุกกาบาตหนึ่งใบจากหลุมครับผม ขอทำการ แปะนี่เลยเท่านี้ก็ครบห้าใบแล้ว โอเค แล้วก็ ทำการแปะอุกกาบาตแบบดิบๆจากมือครับปั๊บ อืม จัดว่าแจ่มใช้ได้นะ
คือผมยังอยู่ผมเชื่ออย่างนั้น
จัดไปครับ กาวิเดียครับ
ครับผม
โจมตีไปที่ vanguard skill ทำงาน counter blast หนึ่งครับผมทำการส่งอุกกาบาต ห้าใบไปด้วยกัน
โอเค
bye bye บึ้มแล้วก็
อีไทยสี่ตัว
ใช่แล้ว retire หมดเลย
บึ้ม
สี่โต๊ะครับพ่อแม่พี่น้อง
หมดบอร์ดสะอาดเอี่ยม
อืม แล้วก็บวกหนึ่ง critical พร้อมกับเบิร์น trigger skill ของคนนี้ครับ เมื่อมีการ retire ครบสามใบขึ้นไป
ครับผม
บวกห้าพันกับอีกหนึ่ง critical ครับผม
โอเค แวนเป็น
van เป็น สามหมื่นแปดพัน
สามหมื่นแปด
twin drive เป็นไง
ถ้าจะตายก็ตายตรงนี้อ่ะผมไม่การด
อ้าว
ผมขู่ผมไม่พีจี
งั้นโดนนะ
โดนดิ
twin drive ครับ first check
ครับผม
front trigger ครับทำผลสองเท่าครับผม
แรงมาก
บวกแถวหน้าสองหมื่นเลยทีเดียวเชียว
เดี๋ยว
เปลืองเต๋าเกิน
มีเต๋าอยู่แล้ว
มีเต๋าอยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วว่าเต๋าเยอะ
เปลืองเกิน second check ครับ front trigger ครับบวกแถวหน้าเพิ่มอีกสองหมื่นครับ จากสามเป็นห้าครับ
ไม่เป็นไร บวกไปสักแสนก็สู้ร้อยล้านไม่ได้
เฮ้ย
สองได้
เข้ามา
ทวินได้ครับ ไม่ใช่ทวินได้ damage check ว้า
ตายอ่ะ
นี่เป็น deck โยโร่นะเจอ deck โยโร่ด้วยกันมันจะใครดันก่อนก็จบ้
โอ ย
เรียบร้อยเลย
พลังของเอเลี่ยนสุดแกร่งจากนอกโลกเนี่ยโอ้โห แม่งแกร่งจริง